เฮ้ยฉันเจอตู้เซฟว่ะ มาท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพามาดูบ้าน game pass นะท่านผู้ชม ซึ่งมันเป็นสถานที่สำหรับเว็บปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนนะท่านผู้ชมบอกเลยว่าสวยงามมากๆ ถ้าใครชื่นชอบหลังนี้ก็ฝากกดไลค์หน่อยได้ไหมโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าตู้เซฟมันมีหรือเปล่า หรือมันมีที่ลับอะไรกันไหมเออแล้วก็ผมจะมาเล่าให้ฟังในการรีวิวนี้ด้วยว่ามันมีอะไรบ้างโอเค ไปดูกันเลย มาท่านผู้ชมบอกเลยเป็นสถานที่ที่แบบยอดมากเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันเลยนะอันนี้มันจะเป็นของ game pass นะเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า Robux ค่อยจะ spawn ได้นะ spawn แบบจุดที่สามสิบสามนี่เออมามา spawn ดีเออนึกว่าจะไม่มาซะละนี่ท่านผู้ชมเป็นหน้าตาแบบนี้ทำไมมันมีกรอบแดงวะเป็นเขตอันตรายเงี้ย <laughs> ไม่น่าใช่ น่าจะเป็นแบบเรียกว่าอะไรวะเป็นสถานที่ที่ไม่ใช่บ้านนะผู้ชมพวกสถานที่จะจะวงเล็บแดงเลยเนี่ยเออถ้าใครมีใช่ไหมเพราะว่าอันนี้อันแรกเป็นคุกใช่ไหมที่วงเล็บแล้วก็เป็นฐานทัพแล้วก็โรงแรมแล้วก็อันเนี้ยเป็นที่จัดปาร์ตี้เออนอกเรื่องไปเยอะแล้วมาเราจะมา spawn กันเลยเราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นหน้าตายังไงบอกเลยนะว่าหลังโคตรใหญ่นะผู้ชมเดี๋ยวผมจะพามาหาตู้เซฟด้วยนะไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าผมยังไม่ได้ดูเลยนะอันนี้ผมเห็นแล้วผมก็เข้ามาเล่นเลยนะสถานที่ข้างหน้าจะเป็นสถานที่จอดรถนะท่านผู้ชมสามารถมาจอดรถได้สำหรับใครที่มีเพื่อนเยอะๆมาเที่ยวด้วยกันจอดให้ตรงเลนด้วยนะแกบอกเลยทักษะการจอดรถผมนี่โอ้โหไม่เคยตรงนะท่านผู้ชม เห็นไหม นี่เออก็จอดได้หลายคันนะเป็นหลายสิบคันเลยเห็นมันเป็นลานจอดรถแบบเนี้ย เออแล้วผมจะพาชมไปทีละด้านแล้วกันเดี๋ยวจะเอาตั้งแต่แท่นบาสอ้อมมันจนถึงสระน้ำนะอืมก็จะมีโขดหินนะท่านผู้ชมก็จะมีลูกบาสตรงนี้นะเห็นไหมเราสามารถหยิบแล้วก็ชูดบาสได้ ไอ้ชูดไม่ลงก็ถือว่าเป็นเพื่อนกันกับผมนะ <laughs> ดูดิชูดไม่เคยลงเลยนะท่านผู้ชมนะอ่ะให้ผมขอขอชูดบาสได้ไหมมันจะลงปะ ไม่ลงนะ สนามบาสจะไม่มีเส้นนะจะเป็นแป้นบาสทางเดียวนะท่านผู้ชมเป็นลานดำๆนะกว้างๆเออจะเป็นต้นไม้แบบต้นสนต้นไม้พุ่มใหญ่แล้วก็มีรอบล้อมด้วยด้วยด้วยหญ้านะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอดูมุมนี้ก่อนใช่ไหมวะเออส่วนมากกำแพงบ้านมันจะเป็นหญ้าหมดเลยเว้ยท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอนอกประเด็นแป๊บนึง ถ้าเราตั้งชื่อบ้านชื่อบ้านเราจะอยู่ไหนบ้างมากดไปตรงที่ Estate Control นะท่านผู้ชมนี่ ตั้งชื่อบ้านปาปาร์ตี้ปาร์ตี้หลังเลิกเรียนเออเอาอักษรสีดำสีขาวสีดำดีกว่า ป้ายมันจะอยู่นี่หรือเปล่าโอ้โหตัวสีดำมองไม่เห็นสีขาวดีกว่านี่ปาร์ตี้หลังเลิกเรียนแล้วป้ายที่อื่นมีไหมวะไม่มีนะมีปาร์ตี้อันเดียวนะ ผมจัดปาร์ตี้นี้ดีป่าวะปาร์ตี้หลังเลิกเรียนด้วยให้ทุกคนมาจัดของอะไรเงี้ยแล้วก็ถ่ายคลิปอะไรเงี้ยเอาปะ เออ สมมติสมมติอันนี้ก็จะเป็นเวทีนะท่านผู้ชมเวทีก็จะมีลำโพงมีไฟอันนี้ตกแต่งนะตกแต่งมาให้อันนี้เหมือนเป็นลานแสดงกิจกรรมอะไรสักอย่างหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเราแบบอยากแสดงดนตรีเงี้ย เออเครื่องดนตรีมันตั้งน่าจะ อ้าวอยู่ไหนวะเครื่องดนตรีวะ น่าจะน่าดูอยู่เลยนี่เห็นไหมมีกองชุดใช่ไหมกองชุดอยู่นี่ปั๊บ กีตาร์ เออเห็นไหมดีเจอะไรก็ว่ากันไปอยู่นี่ เห็นไหม ดูมีอะไรมากขึ้น แล้วผมตั้งอะไรของผมมั่วไปหมดแล้วตอนนี้ อันนี้ตั้งสมมุติทดลองให้ดู พวกไมโครโฟนพวกที่ถ่ายทำอะไรอยู่ไหนวะ ไมโครโฟนตั้งไป กล้องถ่ายทอดสดเงี้ย <laughs> ถ่ายได้มันตั้งบังบันไดปะวะ ผมก็ตั้งไปเรื่อยนะ แล้วก็ถือว่าประมาณนี้นะถือว่าดีนะจัดปาร์ตี้ปาร์ตี้อะไรสมมติ ด้านหลังก็จะมีอันนี้มันคืออะไรวะมันมีที่ลับปะวะ จุดประสงค์ผมก็จะรีวิวไปด้วยแล้วก็หาตู้เซฟไปด้วยนะผมว่าบ้านหลังนี้มันต้องมีเว้ยมันไม่มีได้ไงวะ แต่อัปเดตที่แล้วกับอัปเดตนี้โอ้โหคนละฟากฝั่งกันเลยอัปเดตที่แล้วเป็นบ้านร้างเอเจนซี่นะ มีอะไรปะวะไม่มีนะ แต่อัปเดตนี้มาแบบ บ้าน ไม่ใช่บ้านแต่เป็นสถานที่ปาร์ตี้กันเลยในห้องนี้คืออะไรเฮ้ยเขาได้ ใช้ไปใช้ไปใช้มืดมืดมืด กล่องอะไรวะ มีอะไรปะมีอะไรปะ มีอะไรปะ ไม่มีนะ จะเจออะไรปะเนี่ยประตูด้านนี้ก็ออกได้อ๋อจะเป็นสถานที่แบบเก็บของอะไรก็ว่ากันไปไงท่านผู้ชม แล้วนี่ปุ่มอะไรวะอะไรสีเขียว อ๋อไฟเขียวแบบนี้นี่เอง ไหนถ้าถ้าเปลี่ยนเวลาเป็นตอนกลางคืนเนี่ยสามทุ่มเนี่ย แต่ผมเปลี่ยนสามทุ่มทำไมมันยังเป็นสิบสองนาฬิกาอยู่วะ แล้วก็เปลี่ยนไฟเป็นสีม่วงเฮ้ย
Wow.
จุดเด่นเลยนะเนี่ยท่านผู้ชม โอ้ถ้าใครมีนี่ถือว่าโคตรคุ้ม ถ้าใครไม่มีก็ รอเล่นกับเพื่อนเอาก็ได้นะท่านผู้ชมนะในแมปมันต้องมีคนสปอนบ้างแหละ ขอขอเข้าดีๆละเผื่อเขาให้เล่นด้วย <laughs> นี่นี่ก็จะเป็นไฟขาวยามราตรีนะท่านผู้ชมตอนกลางคืน เราจะปรับเปลี่ยนโหมดมาเป็นตอนเที่ยงเหมือนเดิมเออ เออถ้าไม่เปิดไฟก็ไม่ไม่ต้องเปิดก็ได้แต่ตอนกลางคืนต้องเปิดเลยท่านผู้ชมมันมืดแล้วมันไม่เห็น อันนี้ก็จะเป็นสถานที่เก็บตัวนักแสดง บังไว้ก่อนไงบังไว้ก่อนแล้วค่อยมาโชว์แอดแทแท้อะไรก็ว่ากันไป ด้านหลังตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็เรียบๆนะท่านผู้ชม เนาะเออท่านผู้ชมเดี๋ยว ก่อนจะไป ที่เล่นน้ำ แป๊บหนึ่ง มันมี skin ปืนเข้ามาใหม่เว้ย ผมเขาบอกว่ามันใช้ได้ทุกปืนนะ ผมไม่รู้ว่าอย่างอื่นมันใช้ได้หรือเปล่าธนูเงี้ยใช้ได้หรือเปล่าวะ เรากดมันตรงที่รูปปืนไปแล้วจะกดตรงที่รูปฟันเฟืองตั้งค่าใช่ไหม ท่านผู้ชมเห็นลายสี่อันเนี่ยปะ กดไปเลยเว้ยนี่มันจะมี skin นะทั้งแบบ วี ไอ พี แล้วก็แบบธรรมดานะ สมมติว่าผมจะเอา skin อะไรวะ skin ทองอันเนี้ย เนี่ยแล้วมันก็จะขึ้น skin แดงเงี้ย skin ทหาร ถ้าเราอยากเอาออกไงเราเราแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ เรากดมาตรงที่รูปถังขยะตรงนี้ เออแล้วมันก็จะลบ skin ผมว่าไม่ไม่ไม่รู้ว่าถึงร้อยหรือเปล่าท่านผู้ชมแต่มันมีเยอะมากเลยนะ skin ฟรีก็สวยนะดูดิ skin เขียวเงี้ย skin แบบ ลายเอฟเฟกต์เงี้ย ในถ้า skin วี ไอ พี ก็จะเป็นอีกแบบนึงแต่มันไม่ต่างกันมากนะกับ วี ไอ พี เพราะว่า วี ไอ พี ผมก็มีอยู่ดูดิ skin แดง skin ลายอะไรไม่รู้ โอ้โคตรเยอะเลยนะเว้ยดูดิ ผมพาใส่ไปทุกลายเลยดีป่ะ อ่ะรีวิวไปด้วยแล้วกันอันนี้เป็นลายเนี่ย เดี๋ยวเราปืนใหม่บ้างดิ เออปืนลูกซองปืนลูกซอง นี่ skin ทองนะผู้ชม ดูดิ skin แดงดำ โอ้โหพาใส่ไปทุกอันชมพู เออนี่เขียวคล้ายๆกันโหนี่มีเขียวตัดด้วย โอ้โหผู้ใหญ่บ้าน ซองผู้ใหญ่บ้านวินครับ ฟ้าชมพู นี่โอ้โห ดูจนเบื่อบอกเลย อันนี้ลายอะไรวะมั่วซั่วเลยอันนี้ เฮ้ยท่านผู้ชมดูดิโคตรเยอะ โอ้ my god โอ้โหลายอะไรวะเนี่ย ผมใส่ทุกลายให้มีลายงูเหลือมด้วย เป็น วี พี นะอันนี้ดูเป็นเร็วๆนะท่านผู้ชมก็ลองมาใส่ดูแล้วกัน มันเยอะมากเลยนะเว้ย ไอ้ลายสนิมเลย ไอ้ลายแตกร้าว โอ้มีเยอะมาก ไอ้แดงๆนี่ก็สวยเฮ้ยอันนี้มีลูกศรด้วย มาลาย สีฟ้า โอ้โหสีเขียวเฮ้ยผมไปกดยิงปืน นี่เท่นี่เท่ โอ้โหลายอะไรนี่เหมือนเมนบอร์ดคอมพิวเตอร์เลย บางลายทำไมมันไม่โหลดวะหรือเน็ตผมช้าวะ โอ้โหใส่สลับกันมั่วโอ้โหโคตรเยอะเลยท่านผู้ชมผมใส่ให้ดูไม่หมดหรอก อุตส่าห์ผมแบบจะมาตั้งใจใส่ให้ดู <laughs> ดูดีมันเยอะมากเลยนะเออหมดแล้ว เนี่ยอันนี้ก็สวยนะอันแดงสุดท้ายเนี่ย ก็ถือว่า ก็ทำมาดีนะ ผมขอขอคร่าวๆแล้วกัน จะประมาณนี้นะสำหรับเรื่องปืนนะ ก็ลองมาตกแต่งดูกันได้อ้าวทำไมผมเอาปืนออก skin skin หาย อ๋อผมไปลบออก ถ้าเกิดว่าเราไม่ลบมันหายป่าวะ ปั๊บ ไม่หายนะเออถ้าเกิดว่าเข้าเกมใหม่น่าจะหายแหละก็ลองมาใส่เอาเอาเออประมาณนั้น แล้วก็มาพูดถึงเรื่องบ้าน เรื่องบ้านก็จะประมาณนี้อันนี้จะเป็นสถานที่ที่แบบมาปิกนิกกับเพื่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นเตาย่างนะท่านผู้ชมเออเตาย่างเนื้อย่างอะไรก็ว่ากันไป ได้ปุ่มพวกนี้คืออะไรวะ ปุ่มขาวคืออะไร อ๋อปุ่มขาวเปิดไฟตรงเนี้ย เห็นไหม ข้างหลังผมเนี่ยจะเป็นสถานที่แบบ มาปาร์ตี้มา หนุ่มๆ เล่าเรื่องหน้ากองไฟอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็เป็นสถานที่พักผ่อน ชิวๆตรงนี้อันแดงๆคืออะไรอ๋ออันแดงๆคือจุดไฟ คือจุดไฟต้องต่อระบบต่อสายตรงจากสระน้ำมาถึงตรงนี้เบนกรรม ก็จะได้รอบกองไฟตอนกลางคืนกับเพื่อน นั่งได้สี่ห้าหกเจ็ดคนเลยนะ แล้วต่อไปคืออะไร อ๋อไฟน้ำเงินน่าจะไฟสระน้ำหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเวลาเป็นกลางคืนก่อนแป๊บนึง เปลี่ยนเวลาเป็นกลางคืนปั๊บ เนี่ยเห็นไหมมันจะไม่มีถ้ากดกดสีฟ้าปั๊บ เฮ้ยโคตรเท่ดูดีพวกแก พอปรับมาเป็นกลางวันเหมือนเดิม อันนี้จะเป็นแบบสวนน้ำขนาดย่อมๆเลยนะ แล้วปุ่มนี้ปุ่มอะไรวะ เฮ้ย มีน้ำกระเด็นขึ้นมาด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะกระโดดแบบ obby ท่านผู้ชม นี่ปีนเล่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 นมันเด็กน้อย อันนี้กระดาน เฮ้ยไม้กระดานกระโดดได้ด้วย เออว่ะโคตรดี เดินตรงมา อันนี้จะเป็นบันไดทางขึ้นทางลงอีกทางหนึ่งนะ อันนี้จะเป็นสไลเดอร์ เฮ้ย อ๋อ ทางนี้ก็สไลเดอร์ เอาเอาใจเย็นๆ อันนี้ก็สไลเดอร์ ผมชอบน้ำมันนี่ว่ะ อันนี้ทำอะไรเดินลอด เราก็มีเก้าอี้นั่งชิลตรงนี้ด้วยท่านผู้ชม อันนี้เป็นที่อะไรเนี่ยกระโดดเหรอ กระโดดเป็น obby เลย นี่นั่ง แต่น้ำลึกแค่ไหนวะ โอ้โห ไม่ลึกหรอก แต่ก็ลึกอยู่นะสระน้ำโค้งๆถือว่าทำดีไซน์ได้ดีนะ แล้วก็จะมีขั้นบันไดตรงนี้ เออว่ะเขาทำมาดีนะเนี่ยท่านผู้ชม แล้วก็มีพวกนี้น่าจะเป็นพวกบาร์พวกอะไรเนาะใช่ไหม นี่เป็นบาร์น้ำอะไรต่างๆ ก็เอาเครื่องดื่มมาวางเงี้ย เออ น้ำเปล่า <laughs> น้ำปั่นก็ได้ เออ เห็นไหมเอามาวางใครอยากสั่ง สมมตินี่แป๊บ ซี่โค้กอะไร น้ำมันลม น้ำมันลมอะไรเนี่ยเห็นไหมเออ เป็นบาร์น้ำก็มาตกแต่งกันเอาวันนี้ผมมาทำคร่าวๆให้ดูเฉยๆ อันนี้ก็จะเป็นที่พักจากการเล่นน้ำมาเหน็ดเหนื่อย แล้วก็มีที่นอน ที่นอนชิวๆ นอน ใช่ไหม เฮ้ย อะไรยุบยุบเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า อะไรยุบยุบเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชม เอาใหม่นะ เอาใหม่นะหนึ่งสอง ปึ๊บ อย่าบอกนะ ไปฉาย เฮ้ย ฉันเจอตู้เซฟว่ะ โอ้ my god ของจริงเลยนะเนี่ย เอ้า แกมาได้ไงอ่ะ ตู้เซฟ อ๋อท่านผู้ชมรู้แล้ว กดปุ่มขาวแล้วก็ออกได้ เฮ้ยมันยุบลงไปแบบนี้เลยเว้ยเจอตู้เซฟเฉยไอ้อย่างมาปล้นก็แค่เดินลงมาตรงนี้ง่ายๆนะ อ้าว ตอนขึ้นต้องกดปุ่มขาวด้วยพวกแก เออ มันค่อยจะแบบขึ้นได้ เฮ้ย ถือว่าเป็นบ้านในตู้เซฟเฉย ผมไปเดินตกอะเป็นกรรม เดินตกหลุม <laughs> แล้วก็เจอเฉย โอ้โห แบบนี้ก็ได้เหรอ ก็ถือว่าดีนะท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นบ้านที่แบบไปเล่นกับเพื่อนหลายๆคนนะท่านผู้ชมก็ถือว่าใครมีก็แบ่งปันเพื่อนเล่นด้วยก็ได้นะ เออ ก็ไม่ว่ากัน เพราะว่ามันจะได้สนุกไง ผมว่ามันเหมาะกับการจัดปาร์ตี้อะไรต่างๆนะท่านผู้ชม การจัดกิจกรรมอะไรต่างๆดูดิ เก้าอี้นั่งดูตรงนี้นี่ก็แบบเยอะมากเลยโดยที่เราไม่ต้องวางเองนะ เออ ก็มีเปลนอนตรงนี้ด้วยชิวๆ ถือว่าเขาทำมาดีนะ สุดยอดสุดยอด สวยงามสวยงาม ไม่ใช่บ้านหรอกเป็นสถานที่แล้วกัน สถานที่ เพราะว่ามันไม่มีที่นอนไม่มีห้องน้ำ เออแต่เขาไม่ได้ทำห้องน้ำเหรอ ถ้าเกิดว่าปวดหนักนี่เข้าไหนอ่ะ มันไม่มีห้องน้ำเลยเหรอ ในผมขอใช้แบบอันนี้ลอดไปที่ต่างๆนี่เผื่อมีที่ลับอีก ตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีนะใต้บ้านไม่มี มีแต่น้ำมีแต่น้ำแล้วก็ safe มันก็จะอยู่แถวนี้หรือเปล่าเอาเป็นกำทะลุถนนละ ไม่มีอะไรนะ นี่นี่ safe safe อยู่ตรงนี้ นี่เห็นไหมแล้วก็จะเจอกับ safe ก็ไม่มีอะไร ตรงนี้เขาขาวขาว หมดแล้วไม่เห็นไม่เห็นมีห้องลับอะไรเพิ่มเติมมาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้นะถ้าใครชอบฝากอะไรก็แชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย ก็ถือว่าเป็นบ้านที่ดีมากๆไม่ใช่บ้านสถานที่โอเคโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายไป ไปเร็วไปเลย